โอเค <coughs> โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับเกม Minecraft กันนะครับ โอเค มาถึงก็ลบออก เมื่อกี้ผมสร้างไอ้นี่ไป สร้างโลกว่าจะแคสเกมเหมือนกัน แต่ว่า <laughs> ไปเสือกเอาแบบไอ้นี่ ไปเสือกเอาแบบอะไรล่ะ สร้างสรรค์อะแบบไม่มีวันตายอะดู โอเค Death Island ผมขอตั้งชื่อ Death Island แล้วกันนะแบบชีวิตรอด เพิ่มเติมใส่ซิกขึ้นไป ผมขอเอาเป็นตัวเลขแล้วกัน ผมไม่เอาเป็นแบบ2ผมขอเป็นตัวเลข เอา 205689237456959 สัตว์ตกลง สร้างโลกใหม่เลย รอสักแป๊บนึงระหว่างคนโหลด ถ้าใครเข้าเกมมาแล้วไม่รู้เวอร์ชันของตัวเองก็คือ ข้างล่างสุดมุมซ้าย ล่างสุดมุมซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นเขียนว่า Minecraft แล้วก็ 1.7 1.5 แล้วแต่คุณโหลดมา โอเค ผมมาเกิดอยู่ อันเนี้ย อะไรอะ ในประเทศไทยในสังคมเขาเรียกว่าที่ราบลุ่มหรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค มาถึงก็จะมีแบบนี่ผมข้างขวาว่าของผมข้างขวาผมนี่คือป่า ซ้ายทะเลทราย ตรงนู้นเป็นภูเขา โอเค ผมเข้าใจละ นี่ ใช้ทำหรือเปล่าอ่ะ โอ้ยดันเจียน โอเค ผมคลิปแรกผมไม่นี่แล้วกัน ขอแบบธรรมดาแล้วกัน เอาแป๊บนึงผมขอปรับเสียงก่อนโอเคครับ มาถึงก็ <laughs> เมื่อกี้มาปรับเสียงไงนี่ เสียงลำโพง โอเค เนี่ย มันก็จะ มันเสียงผมปรับเสียงนี้ไม่ได้อะ ปรับเสียงในเกมเข้าไปในนี้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องเอาลำโพงมาใส่แทน <laughs> ผมแม่งกากเลย โอเค มาถึงใครเจอไม้ตัดไม้เลยนะครับ โอเค เอาต้นหนึ่งวะ เอาเป็น crafting table ครับ เป็นโต๊ะคราฟสำหรับถ้าคุณเอาชีวิตรอดแล้วคุณไม่มีไอ้เหี้ยนี่คือคุณจบอะ มันทำเหี้ยไม่ได้อะวันๆอะ โอเค สติ๊กแท่นไม้นะครับ ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย โอเค เอาจะตัดหินเลย ขุดหิน มา เอา เอ้ย ไปขุดหินนี่คือ ถ้าคุณเอามือขุดหินแม่งนาน มันเสียเวลาแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้หินอะ เกียร์นะครับ เกียร์นะ โอเค ผม ถ้ามันน่าเบื่อขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ เสียงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> เป็นหวัดด้วย ผมขอเอาสัก20อันวะ ตึ๊บปัดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ ผมขอแนะนำครับเสียงเอ้าไอ้เหี้ยมันทางขึ้นไม่มีเสียงเพลงนี้ถ้าคุณเอาเสียงเพลงอื่นไปใส่แทนอะ แม่งไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเลยผมร้องก็ แบบถ้าคุณเนี่ยไอ้เพลงตึ้งตึ้งตึ้งไปละ ไอ้สัตว์ใครมาเบิ้ลรถหน้าบ้านกู แม่งเด็กแว้นเยอะนะครับสมัยนี้ ไอ้สัตว์ แม่งเขาเยอะ โอเคผมก็ได้แบบยุคหินแล้วไม่เอายุคไม้แล้ว เดี๋ยวผมเอาไอ้เช่นนี้ทิ้งก่อน โอเค เอาใช้มันให้พังเลยดีกว่าคุ้มกว่า แต่สำหรับผมอะตอนนี้ผมเป็นคนรวยแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย ผมก็จะไปทิ้งเลยนะครับ ผมขอสร้างบ้านบนนู้นดีกว่า เป็นเนินมันเป็นเนินบนเขาเดียววิวน่าจะดี ผมขอตัดไม้สักแป๊บนึง สักแป๊บนึง ถ้าเลยสายมันดูน่ากลัวครับสำหรับตอนมืด ที่ผมเล่นนี่คือระดับอะไรก็คือ ระดับ ยากระดับยากผมไม่เล่นแบบง่าย โอ้โหป่ามัน โอ้โห โอเคตัดเลยแล้วกันไม่สนแล้ว โอเคมันก็จะเร็วกว่าที่เราใช้มือนะครับตอนนี้ สำหรับเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ เล่นแต่เซิร์ฟออนไลน์ <laughs> ก็เห็นมันน่าเบื่อก็เลยมา cast เกมเล่นซะเลย มันว่างซะด้วยวันนี้วันจันทร์ผมหยุดไง เอ้า โอ้ย ต้นไม้เนี่ยก็ขึ้นมามั่วจริงเลย โอ้ แป๊บนึง โอเค ปุ๊บได้มาแล้ว เนี่ยเมื่อเราตีเสร็จมันก็จะได้อะไรเนี่ย อะไรต้นอ่อนต้นอ่อนไว้ปลูก โอเคผมขอปลูกแล้วกัน <laughs> ทดแทนโลกหน่อย ไอ้เหี้ยมันขึ้นเยอะเลยวะพอแล้วเอาอันเดียวพอแล้ว โหขึ้นแม่ง3ต้นพร้อมกันเลย โอเค ตัดให้ได้ก่อน ผมเก็บไม้ไว้เนี่ยว่ะเหี้ย ผมยังไม่อยากสร้างบ้านเลยคลิปแรก ผมขอชีวิตรอดพอ สำหรับในเซิร์ฟ single player นี่มันจะเร็วนิดหน่อยจะเร็วมาก ไม่ใช่เร็วนิดหน่อยละเร็วมาก เวลาเดินไปเร็วมากส่วนเซิร์ฟออนไลน์นี่แม่ง ชั่วโมงนึงแม่งก็ไม่รู้จะมืดหรือเปล่า ผมก็เลยมาอัดเป็นแบบนี้ดีกว่า ที่จริงผมว่าผมจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยแหละแต่เพื่อนไม่ว่างวันนี้ โอเคตัดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ โอเค ได้พอละ เฮ้ย เจอแล้ว แอปเปิล แอปเปิล เอาไว้สำหรับเรากินตอนหิว ช่องสีแดงของผมนี่ก็คือ อะไรอะ หัวใจ ส่วนทางขวานี่ก็คือ อะไรวะ ความหิวถ้าคุณเดินมากหรืออะไรมากมายเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ มันจะลดเร็ว แล้วถ้ามันลดหมด มันตายห่าเลย โอเค เอา ผมขอไปฆ่าหมูเนื้อก่อน อยู่ไหนวะหมูอะ อ๋อ ตัวเดียวอย่างเงี้ย โอเค ได้มาอันหนึ่งแล้ว 2เลยครับ บล็อก9 2เด้งเลยนะครับ ตอนนี้ ผมจะไม่อยากรู้เท่าไหร่ เฮ้ย เจอไอรอนด้วยอ่ะ แม่งโหดสัส แป๊บนึง แม่งทำไมไม่มี monster วะ โอ้โห ปลอดภัยสัตว์เอ้ย ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยที่ผมเอาปลอดภัย ผมก็งงๆอยู่ทำไม dungeon ไม่มี monster เอ้ย เสียง แล้วฐานแม่งไม่มีให้กูบ้างเลยเหรอ อ๋อ เจอฐานละ แม่งมืดว่ะ เดี๋ยวผมไปขุดที่อื่นดีกว่าเฮีย ตอนนี้แม่งมืดไอ้สัตว์ โอเค พอละ เดี๋ยวผมเอาไปบนเนินเขาเลยดีกว่า เนินเขามันก็น่าจะมีของให้เราขุดบ้างแล้วนะ ไม่ใช่มันคงแต่มีดินอย่างเดียวหรอก ใช่ป่ะ เราจะบอกไอ้เชี่ยมันคุยกับใครวะไอ้สัตว์ <laughs> ผมก็ต้องบอกเลยเพราะตอนคนหรือคนแคสเกมแล้วก็แล้วแต่ คล้ายๆคนหลอนอะ ยังคนแม่งพูดมุกอะ แล้วแม่งไม่มีใครขำมันอะ แม่งโคตรเซ็งอะ แต่ผมไม่เล่นมุกครับตอนนี้ ไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นมุก เจ็บคอซะด้วยสิ โน่ เจอนันเจแล้ว แต่ไม่เอาครับ ผมขอไป สำรวจก่อน ไอ้เจอบัวด้วย บัวเป็นฝูงเลย โอ้โห มาบนเขานี่แม่งวิวโคตรดีเลย โห 4ตัวครับ ตีเลยครับ โอ้โห ได้เนื้อ เนื้อหมูกับเนื้อวัวไม่เหมือนกันนะครับ เอาไอ้สัตว์จะหนีเข้าไปไหนล่ะ โอ้โห อะไรนั่นอะ บล็อกอะไรมันลอยฟ้าแล้วแหละ Enderman ชัวร์เลย ผมขอไปขุดฐานก่อน โอ้ยเชี่ยมันจะตก อะ อะ นี่ได้ฐานแล้ว ฐานนี่มันก็จะเป็นบล็อกหิน โอ้ย แสง ตรงนี้ก็เกี่ยวกับแสงนะครับ มันเกี่ยวกับไอ้นี่ เอาที่ตัดไม้แม่งไปขุดฐานไอ้เหี้ย ฐานได้ทำแล้วได้ เราแรกๆคุณต้องมีฐานไว้เผาเนื้อ แล้วก็ทำคบเพลิง ถ้าคุณไม่ทำให้ซอมบี้เกิดหน้าบ้านคนนี้มันก็ซวยนะครับ พอละ เอ้ย ยัง เอาให้หมดเลย เจอฐานอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเอาสร้างเตาอบกัน แล้วก็เอาชีวิตรอดในคืนแรก โอเค เฮ้ย ดันเจียน อ่ะ เสียงแล้วเมื่อกี้ ช่างมันเถอะ ไปล่าหมูดีกว่า เอ้ย ล่าวัวดีกว่า นี่ได้มาแล้ว ได้มาเลี้ยว โอ้โห แม่งขี้เกียจเดินขึ้นไปว่ะ นี่ไง ผมลดไปหลอดหนึ่งละ สำหรับไอ้นี่ ถ้าใครแบบใกล้ตายแล้วแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ คุณกินแล้วดิบเลยก็ได้ สำหรับใครเพิ่งเกิดมาแรกๆแล้วเจอวัวเจอหมูแม่งรีบฆ่านี่คุณอย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง เพราะว่าคนแม่งตีมันไม่เข้าเลย ตีประมาณเท่าไหร่วะ 9 ทีหรือ10 ทีแหละ มันก็จะตาย ไม่ใช้ดาบหินแม่ง2 ทีตาย แต่ถ้าใครเจอแกะแล้ว ให้ตีเลย อะไรคือแรก ให้ตีเลยครับ ไม่ต้องไปลังเลว่าคนมีดาบหรือไม่มี ให้ตีอย่างเดียว เอาผมขอไป โอ้โห แม่งฐานเยอะจะไปเลย โอเค ขุดไปอย่างเดียว โอเค พอแล้ว ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า โอ้ย จะตกแล้วอะ อาทิตย์จะตกดินแล้ว ไอ้เชี่ย creeper สัตว์ เยส โอ้ยเชี่ยมันตามมาด้วย creeper มันตัวเขียวๆนะ แม่งไม่มีเสียง พอมันจะมาระเบิดแม่งค่อยมี เอาไป เนี่ย มันจะมีเสียงซี่คล้ายๆแบบ คล้ายๆแม่ง ดินมันกำลังระเบิดคล้ายๆประทัดอะ เอาไป คุณตีแล้วถอยมัน ถ้าคุณไปตีแล้วแบบแม่งไม่ถอยเนี่ยคุณแม่งเข้าปัญญาอ่อนเลย เพราะมันจะระเบิด แล้วยิ่งคนแม่งมีชุดเกราะแม่งตายหาเลย โอเค สำหรับใครเกิดชุดเรื่องแรกๆแล้วแม่งอะไรล่ะ ยังไงวะ แบบเจอ monster อยู่บนคิวครับ ผมขอคนหลีกเลี่ยงเลย โอเค เตาเผา มาย่างเนื้อกินกันดีกว่า <coughs> ซึบซึบ โอ้ผมว่าผมน่าจะเจอหมู่บ้าน PC สักหน่อยนะ แต่ผมขอไปสำรวจนะ แต่ว่าไม่ดีเลยว่ะ ตอนมืด ตอนมืดนี่มันไม่ดีอย่างยิ่งเลย เนี่ย มันก็จะได้เป็น เนื้อวัวก็จะได้เป็นสเต็ก นี่ ก็กินมันก็จะ ถ้าคุณกินเนื้อดิบมันจะเพิ่มนิดเดียว ถ้าคุณเอาไปย่างแล้วปุ๊บแม่งเต็มเลยแป๊บเดียวเต็ม โอเค ไอ้เหี้ยคืนแรกมันโคตรน่ากลัวเลย สัตว์เอ้ย เดี๋ยวผมขอเอาเป็นหีบก่อนแล้วกัน ผมจะไม่อยากสร้างบ้านตอนนี้ เอาไอ้เหี้ยมันอย่าบอกนะว่าไม่พอ เอา <laughs> ผมเมาไอ้เหี้ย โอเคพอละ ผมหีบนี่ก็เป็น2อันได้ ถ้าอันเดียวมันก็จะเป็นแบบ มันไม่สวยอะสำหรับผมอะ เอาต่อกันหน่อย โอเค เอาไว้หีบ หีบนี่เอาไว้เก็บทุกอย่างอะ แต่สำหรับผมนี่ผมใช้เฉพาะไม้โอ๊ก ไอ้นี่ไม้อัดแปรรูป เอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็เนื้อหมูนี่เดี๋ยวจะเพิ่ง แล้วก็สเต็ก แล้วก็หินหยาบ โอเค เท่านี้แหละ ผมเอาไว้แบบพอตกพอแน่แล้วแบบมันหนีไม่รอดก็ ส่วนเนื้อนี่ก็เก็บไว้ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอเค ผมว่าผมไม่กลัวความมืดนะครับ โอ้โห มันเจอตัวอะไรวะน่ะ อะไรวะ ผมลืมละ ผมลืมชื่อมันละ ไอตัวยิงธนูเป็นโครงกระดูกอะ แต่สำหรับ texture pack อันนี้มันจะเป็นตัวคนแล้วมันก็ถืออะไรอะ ถือธนูเหี้ย ก็คล้ายคนโจรป่า แม่งโคตร โอ้โห แม่ง3ตัว Enderman เด็ก โอ้โห เอาเข้าไป skeleton ผมน่าจะ skeleton หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าผิดก็ขอประทานโทษ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ แม่งเอ้ย ไปด้วยว่า เฮ้ย แม่งเอ้ย เสียวอะ โอเค สำหรับถ้าใครเป็นที่ราบลุ่มก็ให้รีบสร้างบ้านเลย แต่สำหรับผมอยู่บนเขาไม่เป็นไรละ ก็แล้วก็มีไฟจากตรงเตาแล้วก็ สำหรับคลิปแรกผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ